ทานนะทาน
สวัสดีจ้า
ตกมา
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องครูอ่อนซินารีจ้าเมื่อนี้กับครูอ่อนกับผ้ามาหาแนวอยู่แนวกินคือเก่าจ้าผ้าเด็กหน่อยมาปิกนิกเนาะ หลังจากที่อ่าไปเบิงให้ให้เขามาไถให้เรียบร้อยแล้วจ้าก็เลยพาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำแล้วก็ มาหาแนวอยู่แนวกินในในอันห้วยหลังบ้านเลยก็จ้า ห่อนครับพี่น้องหิวเข่าวกับหิว มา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  เดี๋ยวมื้อนี้สิมีเมนูตำหลายตำเลยจ้ามีตำไทยน้ำมาสิตำเล็กหน่อยกินนะนะพี่น้องมา
ตัวร้อน ฮะ
ใส่กระเทียมลงไปก่อนเด้อพี่น้อง
รอนะ
แล้วก็ บอกพริกจ้ะ เม็ดเดียวพ่อตำเล็กหน่อยก่อน ช่วงนี้หนาบักม่วงพี่น้องหนาบักม่วงหนาสับปะรดหนาทุเรียนแมงวันหลายค่ะ
จะบุกคน พี่จักไม่หอยนี้ ใครจะไม่ออก ใครจะบุก กันหายใจกันบ้างกันหายใจ
เล็กหน่อยก็เล่นน้ำอยู่พลังอะจ้ะ ตำไทยก่อน เดี๋ยวสีกำลังก่อไฟสีย่างไก่จ้ะ
ว้ายแพ้พี่แพ้
เอาไก่มาโตหนึ่งสีย่างไก่อยู่
พี่ไม่แพ้เลยพี่ลอยไปติดตรงนู้น เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
ปล่อยมายังรีบเนาะก็
สอง
ครัวกับบริเคียเองจ้ะซื้อเข้ามาแต่ว่าไม่สดอยู่จ้ะ
สองสอง สอง หนึ่งสอง
สำคัญนะพี่น้องมาเที่ยวธรรมชาติสิกะขยะ ต้องเบิ่งดูแลดีๆจ้ะต้องเก็บกลับน้ำ
อย่ามั่วอย่ามั่ว พี่เห็นขึ้นมา รู้ได้ไง ก็พี่เห็นลอยขึ้นมา
ตำไทยกับสิเน้นเปรี้ยวหวานเนาะเค็มจักหน่อย
พี่เห็นตากันนะ
หมูนาวกับแพงพี่น้องเอ้ยลูกละต้อง
พี่ให้ไปจับโบอะ
ห้าบาทพุ่นนะ
นี่ไงตัวนี้ไงที่จับ
นาว มีแต่แนวแพงๆเศรษฐกิจช่วงนี้พี่น้อง แล้วก็ต้องกินเนาะต้องซื้อเขากินที่เขา ปลูกเองอยู่จ้าอยู่บ้านก็มีอยู่อ๋อตำไทยเลื่อนไป
นี่ไม่เคยที่จับตรงนี้เป็น
อยู่บ้านก็ปลูกอยู่แต่ว่าลูกยังอ่อนอยู่จ้า
แล้วก็ยืนด้วยด้วย
ก็ซื้อเขากินอยู่ช่วงนี้ เราใส่น้ำตาลปี๊บนะพี่น้องเนาะ ออกหวานจักหน่อยแน่ จ้างรถไถเขามาไถให้จ้ะ สิปลูกหญ้าลูซี่เอาไว้ให้แพะกิน ห้อนขนาดมันนี่ห้อนคัก สงสัยเมื่อแรกเดี๋ยวฝนจะตกหนักอยู่ ก่อนขึ้นก่อน
พอได้แล้วลูกอุโมงค์นี้
น้อยจักหน่อยจ้ะ ท่านละเปรี้ยว เล็กน้อยกระทากินและจ้ะเหลือน้ำเมื่อกับจะกินข้าวแล้วเท่านี้
พี่ผีไม่ใช่จับ เดี๋ยวเนี่ยมัน
ไม่ไปดูไอ้เบานี่นะทีนี้เลย
อืม
อะไรวะ เกาะ เอวเอวเลย อ๋อ เหยียบเลย ใส่ไป
เดี๋ยวคนนี้
เปรี้ยวหวานพี่น้องเปรี้ยวหวานแต่บอกว่าเผ็ดจ้ะ หลานมานำหลานมากินเผ็ดใส่พริกเม็ดเดียว
นี่นะ ครับ
เอาเด็กๆเสร็จแล้วลูก
มารับส้มตำนั่งกินนี่เลย
เอาเอาผักกันบ่ล่ะ
เดี๋ยวมาผักเปล่า เอาผักด้วยเปล่า
ตำไทยก่อนเด้อตำปลาแดกเด้อโคกต่อไป
เอาเลยเอาสบายเลย อ้าวส้มตำเสร็จแล้วลูก
ตำไทยพี่น้องเขาได้น้อยแล้วก็
แล้วก็โดดทำไมล่ะ
มีให้ไหลพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้คือถั่วดาวอินค่าพี่น้อง หลายๆคนอาจจะบ่รู้จักเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าครูออนสี มาทายให้เบิ่งเด้อเนาะว่าถั่วดาวอินค่ามันคือถั่วอีหยังมีประโยชน์จังใดกับร่างกายเนาะสามารถกินได้ทั้งรากทั้งใบทั้งเมล็ด เป็นซ่าซ่งซ่ากินก็ได้พี่น้องลดเบาหวานลดหลายอย่าง
ความดันไขมัน
ความดันไขมันเบาหวานพี่น้องว่าประโยชน์หลายคักอันนี้เจ้เพิ่นเอื้อย เอื้อยจ้ะเพิ่นเป็นเจ้าของ เจ้าของสินค้าตัวนี้เนาะเพิ่นให้เอามาให้ชิมมันนะพี่น้อง รสชาติจังไดครูก็บ่เคยกินด้วยกันจ้ะเดี๋ยวลองกินเบิ่งดูเนาะ
บักฮาน
มันมันมันพี่น้องมันมันหอมหอมคือจังถั่วดินแต่ว่าบ่คือซะทีเดียว แซ่บกว่ากินเล่นได้พี่น้อง แก้มเบียร์ก็ได้ สิโห้ยเล็กน้อยเพื่อสุขภาพเนาะ ประโยชน์หลายอย่างหลายค่ะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวควรกับบุหูละเอียดว่าประโยชน์มันเยอะปานใดเดี๋ยวมื้อหน้าอยากสิบอกเดี๋ยวจะให้เจ้าของสินค้าเพิ่นเอ่อทดลองส่งซ่าให้ให้ให้ซิมกันนานๆแล้วก็ อ่าบอกว่าประโยชน์มันมีอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะของมีประโยชน์ครูออนก็จะอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย ได้รับรู้แล้วก็อยากจะให้ได้ซิมนะพี่น้อง อ่ะยังน้อยเสร็จแล้วลูก อ่ะมาแล้ว
กินด้วยกันนะลูก
เอาบนหนีเลยเดี๋ยวบนหนีเลยเนี่ยเออ เดี๋ยวสาดมามาหนีรีบ รีบมาเบิ่งคนงานเขาไถไถที่พี่น้อง มาลูกมาเลยหนูมาลูกมาเอาน้องกินแล้ว
หาพึ่งมาลูก
ก็เลยก็ได้พิมพ์
เนี่ยกินกับน้องด้วยกันเลยเนี่ยจานเดียวกันนะลูก
กินก่อนเลยก็ได้ กินก่อน
อ่ะเร็วให้กินเลย
เลยก็ได้ กินก่อนเลย
อ่ะต่อไปตำปลาแดก
กินก่อนเลย
ไม่ประแดก
ต่อไปเด็ก
เจ๊บอกปลาแดกสิ
บอบอก
บอกกินปลาแดก
บอกกินประแดก
อ่ะตำไทยกันนะอ่ะตำไทยเจ๊เป็นกัน
แซ่บๆเด้อ
อ่ะแซ่บๆเด้อ ตำนั่นจ้ะ
กินก่อนเลย แล้วปิดกล้อง
อันนี้ตำให้เอื้อยเพื่อนถือว่าเป็นเจ้าของถั่วดาวอินค่าจ้ะ เรามานำมาเนี่ย
อร่อยไหมลูกหยง
อันนี้ใส่พริกสี่ห้าเม็ดพี่น้อง เผาแล้วกินได้อยู่ดอกเพชรอ่ะนะ มักพี่น้องครูออนมักตำบักฮุงมักเฮ็ดกับข้าวอีสาน กับข้าวไทยกับข้าวใต้ครูออนก็เฮ็ดเป็นก็เกือบหมดทุกอย่างอะจ้ะแต่ว่าแซ่บบอนี่ก็ต้องถามคนกินเนาะ แต่หลายๆคนเขาก็ว่าแซ่บด้วยล่ะ เขาขายเจ้าของ
โดนไม้
แซ่บหรือไม่แซ่บ
ติดเลย
มันก็มีแซ่บกับบ่แซ่บแหละพี่น้องผู้ใดสิเฮ็ดแซ่บทุกอย่างเนาะ ว่าก็ได้
นี่ครับเตาเตาย่างไก่
แมงว่านกับจิหลายจังหน่อยเด้อพี่น้องขนาดอยู่ในป่ายังมีแมงวันเนาะจังบ้านล่ะมาผลไม้ช่วงนี้
อยู่
โอ้ ทำไมวันทำไมวี
ไหนสีนิน
เจ๊เอาเปรี้ยวบ่เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
จัดไป
สามรสสามรส
รถไหนบ้าง
รถอะไรบ้างมอเตอร์ไซค์รถสิบล้อรถพ่วง
มอเตอร์ไซค์จักรยาน
ฮะ ก็ขึ้นมาหัวเถิกมากเลยอ่ะ ใช่เหรอ
หลานสาว มักคัก
ไปนาน
ตำบักฮุงเนี่ยมักคักตำบักม่วงตำบักฮุง ลูกพี่ไส้จ้ะ
อะไร
มักตำส้ม ตำปลาดงปลาแดกกินได้หมด
อะไร
มักของสมน้ำ วิตามินซีหลายดีขึ้นกันล่ะ
ถึงไม่หัวเถิกอ่ะ ไม่ถึก ทำไม น่ารัก
ลูกสาวกับหลานกำลังเล่นน้ำจ้ะว่าท่านได้อยากคนว่า
ทรงน่ารัก
ถึงมาถึงอ่ะนะ
ใหม่ รองเท้า อุ้ยรองเท้านี่ตก
สุดรสจักหน่อยใส่หลายแซ่บหลายแซ่บหลายเด้อจ้ะเด้อใส่น้อยก็แซ่บน้อยแล้วแต่ผู้มักเนาะบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะเด้อ กระทั่วใส่ไปแล้วน้ำปลาจ้ะ
สีนินจะตามแม่ทำไมวะ
มื้อนี้บ่มีบักทั่วพี่น้องเอาตามที่มีเนาะบักทั่วแพงคักทั่วถั่วฝักยาวน่ะพี่น้อง
อันนี้ลูกมา
แพง คั่วบ่ได้ไปตลาดมื้อละมื้อนี้
แก้มหาอะไรวะเปล่า
ถ้าแต่ยุ่งก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เนาะเฮ็ดไร่
พี่เหรอ
ฮะเราไปเล่นด้วยกัน
อย่างลูกฮะ น้ำอยู่นู้นเลยลูก เธอเอา
แก้วเนี่ยลูกวะ
น้ำตาลปี๊บน้ำตาล น้ำตาลนี่ให้ขนมแซ่บด้วยพี่น้อง
เอาแก้วมาลูกมา
พี่ล้างน้ำกับมือ
แก้วไหนก็ได้ลูก
ไม่ใช่
เอามา
แดดฮ้อนพี่น้องไม่เล่นน้ำ ชิมก่อน
ฮะผมร่วงเฮ้ยเป็นมะเร็งเหรอ เกมเดียว โอ้โหผมแม่มันร่วงมาเป็นจุกๆเลย มันหนังยางอะหนัง
เฮ้ยเอ้ย ไรแมงวันแน่ลูกเอ้ยแมงวันหลายลูกล่ะ
เด็กๆมันมากินนะลูกส้มตำเร็ว
ไม่ได้กิน
สีนินหลบไป
หมาก็มาพี่น้องตามเจเป็นมาน่ะเจข้างหลังอะจ้ะ
<laughs>
มาดำมาดำ
หมาดำหมาดำ
เป็น
ย่างหมาดำเลยวะ
เลี้ยงหมาดำเลี้ยงไหลไหลหมาจ้ะไหลสี
แต่น้ำตรงนี้มันยังอุ่นอยู่เลยนะ มีน้ำแร่นะคะ
อุ่นอุ่นหรือปล่อยลงมาแล้ว
ยัง
<laughs>
ไปสีนิน มากินนะลูกวันนี้กินกับน้องเลยถ้าแซ่บๆเดี๋ยวรอกับป้า
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเตาย่างไก่
เรียบร้อย
กินนี่เลยแต่นั้นมันจะไม่ค่อยเผ็ดนะลูก มันน้อย นิดเดียว
โอ้ยแมงวีแมงวัน ตำไทยผู้ใหญ่จ้ะ ไฮไลท์ด้วยการโรย เมล็ดดาวอินคาด้วยจ้ะเด้อ เจ้าของไม่ต้องกินลายดอกกินดูแล้วเอาถ้วยเดียวพอ กี่ที่เจ้าของเพิ่นได้ไหม อ่ะ
ขอบคุณครับ
เอาผักบ่ล่ะอ่ะต่อไป
ส้มตำไหมคะ
คุณน่ะแซ่บเด้อ
ส้มตำเจ๊ออนนะคะ
ต่อไป ตำลาวจ้ะพี่น้อง
อืมแซ่บหลาย
ออนโชว์โชว์ใกล้เลย ออน
พี่น้องนี่โอ้โห มาเป็นโตจ้ะเดี๋ยวสิย่างย่างบ่ไอ้
ย่าง
เดี๋ยวสิย่างจ้ะทาเด้อจ้ะทาเด้อเดี๋ยวควรจะไทยเบิ่งอะ คุณน่ะมือเลอะล่ะไปล้างมือก่อนไอ้เพื่อนใหญ่สู้ไก่กันเนาะ
ย่าง
เอาน้ำลายเลียก็ได้แล้ว
ตกลง มันยังไงเนี่ย
อันนี้เผ็ดลูกเอาไหม
เดินก็บอกว่าย่างไก่ก็บอกว่าย่าง
กิน
แสดงว่าเป็นไก่เดินใช่ไหม
กินนี้ก่อนได้ ไก่ย่าง
เอ๊ะปูอ๋อปูอยู่นี่
ย่างสามขุมเปล่า
ไก่เดิน
อ่ะเด็กน้อยกินระหว่างที่รอกินไก่นี่ก่อนลูก
ไก่ย่างย่างสามขุมเปล่า
นะเจ๊
เผ็ดไหมลูก
อย่าเด็กหน่อยบ่ท่านกินพี่น้องก็เลยซื้อมาหน่องนึงก่อนจ้ะ อ่ะ บ่ได้สับด้วยเนี่ยฉีกก็ได้ลูกเด้อ
ฉีกเอาเลย
ฉีกเอา
มันนั่งอย่างนั้น
ข้าวเหนียวอยู่นี่ข้าวเหนียว
นี่ผักอะไรวะ
ชะอมเจ๊เอาป่ะเอามันปูป่ะเนี่ย อันนี้ผักมันปูพี่น้อง กินกับแกงไต สุดยอด
กินส้มตำก็ได้
เดี๋ยวส้มตำกับแซ่บเด้อแซ่บมันมันมัน อ่าตำลาวเหรอท่านี่เด้อตำปูปลาแดกจ้ะ วันกันละ
อร่อยอร่อย
หล่อตัวบละอร่อยอ่ะ
แซ่บอยู่บ่ออน
โกหกเปล่า
หืม
เจ้า
ไม่โกหกอ่ะอร่อยกว่าร้านเยวันอีก
คุณน่ะ
มือเปียกไงเช็ดเสื้อมาถ่ายให้กูเลย
อืม
เดี๋ยว
คนเดียวกับมีด้อเจ๊
อืม
ไปกัน ตากแดดเดี๋ยวมันก็สุก
อันนี้เก็บอันหลังบ้านมาจ้ะบักเขือคืนพี่น้องบักเขือคืน
ได้ละ
ผู้อ่อนปลูกบักเขือเทศไว้บักเขือคือเออบักเขือคือบักเขือคืน
มันชื่ออะไรเนี่ยมันชื่ออะไรตัวเนี้ย
แล้วก็บักเขือเปาะแล้วก็บักเขือยาวปลูกไว้หลังบ้านจ้ะ
สีนิน สีนิน
เพิ่งจะปลูก รอดรอดจัก จักเดือนด้วยสิได้กิน
เพิ่งจะ
<laughs> บ่ถนัดทำการเกษตรพี่น้องบ่ถนัดอีหลี ถนัดกับเขาอยู่แต่ว่าบ่ถนัดเกษตร
กินเหนียวปะ
แต่ว่าก็อยากเฮ็ดอะไร
ข้าวเหนียวมีเหรอลูก
อหย่างบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะมีข้าวเหนียวร้าน
เอาบอกเอาไหมลูก
เนี่ยข้าวเหนียวไหมลูก นี่อ่ะนี่นี่นี่ คนละถุงไปโหลด บ่อิ่มกับมีได้น่ะซื้อมาหลายถุงอยู่ ไม่ได้หนึ่งเองพี่น้องรีบออกมาให้ ปูกับซื้อเขามาพี่น้อง ของแม่มันก็มีมันก็เปิดร้านขายส้มตำลาบน้ำตกซีนอตะวา ปิดร้านเพิ่นปิดร้านก็เลยแช่แข็งไว้จ้ะ ตอนนี้ไปซื้อคนหูจักมาจ้ะปู ปิดน้ำยังวัดหลาย ตัดน้ำตาลจักหน่อยพี่น้องอย่าใส่หลายเด้อตำเล่า
โอ้ยมันอะไรจะสุกเนี่ย
ปลาแดกจ้ะขาดบ่ได้ ใส่ไปโลด
ไม่เอา
ยั่ว
สีเน้น
นาว ขวดมามากินสมเด้อจ้ะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวสุกแล้วได้
บ่บ่กินเปรี้ยวจ้ะ
ได้กินเนี่ย
ใส่บักนาวจักหน่อยพ่อ น้ำปลากระจักหน่อย
โอ้ยดูน้ำหมักไก่ดิ อย่านะอย่านะ หอมไหม
ได้กินปลาแดกน้ำลายไหลคัก
เอาไปหน่อยเอาไปหน่อยเดี๋ยวเขียวดีนะ
อืมหอมดีว่ะใส่อะไรมั่งอ่ะ
มีถั่วดาวอินคาอยู่เนี่ย
เหรอ ไอ้เนี่ยป่ะซอสไอ้เนี่ยป่ะ
โอ้โห
ซอสถั่วดาวอินคาไง
ขนาดยุคคางหัวยังห่อนพี่น้องอ้าวมันอบอ้าวเนาะ เดี๋ยว เสร็จแล้วกินแล้วสิโดดน้ำมาเด้อทีนี่
เดี๋ยวนะใช่เหรอ
แล้วก็สิขึ้นมาตามอีกเทื่อนึงอันนี้ห้องทองกันพี่น้องห้องทองกันล่อไก่ล่อไก่ ชิมกัน
ป้าหนูเดี๋ยวน้ำตกอยู่ดี
ไก่หมักอยู่จ้ะ หมักแล้วหมักแล้ว
หมักแล้วรอจากจากชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
รอชั่วโมงหนึ่ง ย่างอีกสองชั่วโมงมื้ออื่นได้กินพี่น้อง มือซ่องละ ก็จะได้กินมื้ออื่น ต้องมัดพี่น้องต้องสะอาดเด้อเดี๋ยวท้องเสียขี้ไหลเด้อพี่น้องเด้อ สิกินเราค่อยมาตำไม้มัดถุงมัดหนังยางให้ก่อนแม่งแม่งวันหลาย มีปลาหมึกมานั่งพี่น้องเดี๋ยวจะย่างเด็กหน่อยมากินจ้ะ ปลาหมึกนี่ก็ซื้อมาจ้ะซื้อมา
เอากล้องมาตั้งตรงนี้
ร้านข้างบ้าน
เนี่ย
มาแล้ว ปลาแหลกปลาแหลกตามปลาแหลกมาแล้วนะจ๊ะ
ไม่ติด มันสแกนด้วยนะ อาจจะไม่เผ็ดเผ็ด
ยังไม่ยัง
นะ
เยอะมากไม่รู้
อืม พ่อเนี่ยพ่อพี่น้องบ่พ่อตำไหม
ป้าก็ลืมถาม นั่งเงียบเลย อร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูก
ด่วนด่วน
เผ็ดแล้วเหรอระวังเผ็ดนะลูก
อาตำปูปลาร้าจ้า
คุณคุณก็ต่อแม็กแม็กสองได้
อืม
ใช้มือนะคะ
มา ไก่ก็มีข้าวเหนียวก็มีเนี่ยไก่กินเลยนะลูกไก่เป็นอีเป็นตัว มีอีเป็นโตบ่ต้องย่านบ่อิ่ม
เผ็ดไหมลูก ฮะ
มัดก่อนจ้ะ
เผ็ดเปล่า แล้วกินเก่งนี่หว่า กินเผ็ดเก่งไม่เผ็ดอะป้ายังไม่เผ็ดเลย
ปิดโคกก่อนพี่น้อง
ลูกลาวด้วย
จ้าพี่น้องเดี๋ยวคอยมาต่อกันเด้อพี่น้องเด้อสั่นซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง
ยังไม่หมดเลย แล้วก็ไอ้นี่ไม่ติดอีก
แซ่บปะเจ๊
อืมใช่หมดเนาะ
มาจ้ะ มากินกันพี่น้อง
ไม่ติดเว้ย
กินเสร็จก็สิเล่นน้ำจักโบกหนึ่ง
โมงหนึ่ง
ใบมันปูพี่น้อง
เจ้าโบกนี่แปลว่าอะไรวะ
กินกับ สักโบกหนึ่งสิสัก สักสักสักทีใหญ่ๆอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืม
มาพี่น้องมากินน้ำกันจ้ะ คือไปร้านแล้วลูก
ลูกกินเผ็ดเก่งว่ะ
ไก่
ไป
มันกินจานเจมบอกไม่เผ็ด
ไง
เอา
ไปจะเละ
เจ๊สิมันเหรอพี่น้องกินผู้เดียวสิมันเอาแย่งกินเหรอเด็กแย่งกินเหรอ
ไม่ให้เขากินเพราะว่าเขากินได้เปล่าเขาบอกกูไม่เผ็ด
กูไม่ได้เอานี่มา ไอ้
ไม้มันเยอะ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่น
ไม้
อ้าวลืมมาให้ตื่นลืมรวมไปแล้ว
เทียน
ติดแล้วมันติดไม้มัน
เอาเทียนมาติดเลย ใครมี
ชะอมพี่น้อง
ไฟมันไม่ค่อยติดอ่ะ ใครจะยอมสละไอ้ปอกโทรศัพท์มั้ง
อ๋อสุดท้ายแล้ว หนูเป็นปอกยางด้วย
เนี่ยถุงพลาสติกไงพี่ตั้ม
ไม่ได้มันเป็นควันพิษไง
อืมเราก็อย่าไป
ต่อต้านเราต่อต้านพวกเผาพวกขยะ
เราปอกปอกโทรศัพท์